หนังเปิดฉากมาที่สนามบินในประเทศโคลัมเบีย ชายคนหนึ่งที่ชื่อไรอันเดินออกมาจากอาคาร มีข้อความส่งมาจากปลายทางที่ชื่อราปิดซึ่งคิดว่าเขานั้นพยายามจะหลบหนี และสั่งให้โทรกลับด่วน แต่เขาก็ไม่ได้โทรกลับไป เดินไปเห็นชายใส่สูทถือป้ายชื่อของเขายืนรออยู่ พอชายคนนั้นเห็นก็แนะนำตัวว่าเขาคือคนที่มารอรับ พร้อมกับเปิดประตูเชิญขึ้นไปบนรถ เดินทางออกมานอกเมือง ในระหว่างที่เขานั่งอยู่ ชายคนขับก็ยื่นซองบางอย่างให้ และบอกว่ามิสเตอร์แจ็คได้ฝากข้อความไว้ ซึ่งเป็นข้อความทักทาย และบอกว่าไม่ได้อยู่บ้านเพราะติดงานเลยฝากรหัสเข้าบ้านพักให้กับเขา เดินทางผ่านบรรยากาศนอกเมืองอันห่างไกล ก็เดินทางมาถึงที่หมาย มองเข้าไปก็เป็นบ้านหลังใหญ่ที่สวยงามหลังหนึ่ง เดินมาหยุดที่หน้าประตู และกดรหัสตามที่บอก พอเข้ามาในบ้านก็มองไปรอบๆ ก้มมาดูไวน์ขวดหนึ่งและตกใจกับราคาของมัน เปิดดูของในตู้เย็นว่ามีอะไรบ้าง และนำวัตถุดิบเหล่านั้นมาเตรียมทำอาหาร เขาเคยเป็นเชฟมาก่อนและมีฝีมืออยู่พอสมควร พอทำเสร็จก็ออกมานั่งทานที่โต๊ะริมสระว่ายน้ำและนั่งเสพวิวอันสวยงามก่อนจะมีแสงไฟรถส่องเข้ามา เป็นเพื่อนของเขาที่ชื่อแจ็คกลับมาถึง ทั้งคู่สวมกอดทักทายกัน แจ็คหยิบไวน์เตรียมมาดื่ม ไรอันตกใจเพราะเขาเห็นไวน์เพทรัสปี หกสิบเอ็ด ราคาขวดละ ห้าแสน บาท และลาโทปี แปดสิบสอง ราคาขวดละ หนึ่งแสน บาท แจ็คบอกว่ามันเป็นหนึ่งในไวน์ที่เอเจนซี่เก็บไว้รองรับลูกค้า งานของเขาคือการเตรียมดินเนอร์ให้ลูกค้าในสัปดาห์ถัดไป และบ้านหลังนี้ก็ไม่ใช่ของเขา เขาจะพักอยู่ที่นี่ประมาณ หนึ่ง เดือนแล้วค่อยย้ายออก ไรอันเลยถามว่าเขาอยากได้รองเชฟมาช่วยงานหรือเปล่า เขาบอกว่าอยากได้เหมือนกัน แต่เอเจนซี่ให้ทำเพียงคนเดียว และมีผู้ช่วยที่จัดหามาให้เพียง หนึ่งถึงสอง คนเท่านั้น พร้อมกับอยากฟังเรื่องราวของไรอันที่ไม่ได้เจอกันมานานถึง สิบสอง ปี ไรอันบอกว่าเขาเป็นเชฟอยู่ครัวในเครือแมริออตแจ็คเล่าว่าเขาอยู่ที่อิตาลี หลังจากนั้นก็ย้ายไปตุรกี และย้ายไปมาในแถบยุโรปตะวันออกเฉียงใต้ ไรอันย้ำกับเพื่อนอีกครั้งว่าถ้าต้องการรองเชฟมาช่วยก็บอกได้เลย เพราะเขารู้สึกว่างานนี้น่าจะได้เงินดี ก็ฟังแล้วก็บอกว่าใช่ จะเรียกว่าเป็นเรื่องดีเพียงอย่างเดียวของงานนี้เลยก็ได้ และทั้งคู่ก็ใช้เวลานั่งคุยกันในค่ำคืนนั้น เช้าวันถัดมาแจ็คนำพัสดุเป็นรองเท้าวิ่งมาโยนให้บนเตียง และชวนไปวิ่งออกกำลังกายด้วยกัน ทั้งคู่วิ่งกันอยู่พักใหญ่ พอวิ่งเสร็จก็เดินมาที่รถเพื่อเข้าไปในเมือง แต่พอเขาเห็นรถก็แปลกใจ เพราะรถของแจ็คนั้นดูเก่า ทั้งๆที่เขาก็มีเงินมากมาย แจ็คบอกว่าเมืองนี้มันไม่ได้เจริญมาก เขาเลยใช้รถธรรมดาเพื่อให้ดูกลมกลืนเข้าไว้ แล้วทั้งคู่ก็ขับรถออกไป เดินทางเข้ามาในเมือง ผ่านผู้คนที่ใช้ชีวิตระหว่างวัน ทั้งคู่แวะพักที่ร้านอาหาร สตาฟของร้านนำสเต็กมาเสิร์ฟให้เขา แจ็คมองสเต็กด้วยสายตาที่ดูแปลก ก่อนจะถามว่าเขาอยู่ที่ดัลลัสแล้วมีครอบครัวหรือยัง พอเขาได้ยินแบบนั้นก็ส่ายหัว แจ็คฟังแล้วก็อิจฉาในชีวิตอิสระของเขา และเล่าว่าชีวิตของเขาเองก็ไม่ได้สวยงามอย่างที่เห็นแบบนี้เป็นทั้งหมด หลายครั้งก็มีเรื่องแย่ๆเข้ามาบ่อยอยู่เหมือนกัน เขาเหลือบไปเห็นสาวคนหนึ่งเข้ามาในร้าน ซึ่งเธอก็มองเขากลับมาเช่นกัน แล้วทั้งสามคนก็ได้มานั่งรวมโต๊ะ เธอคนนี้มีชื่อว่าอลิส เธอลาออกจากงานและออกมาท่องเที่ยวหาประสบการณ์ อลิสบอกว่าเธอเดินทางท่องเที่ยวคนเดียว แต่ช่วงหลังนี้เธอใช้จ่ายเยอะไปหน่อย เลยต้องประหยัดงบท่องเที่ยวลงบ้าง ทั้งสามคนพูดคุยกันอย่างถูกคอ พอเธอรู้ว่าทั้งคู่เป็นเชฟแต่อยากรู้ว่าใครนั้นเก่งกว่ากัน แจ็คเลยชวนเธอมาด้วยกันเพื่อพิสูจน์เรื่องนี้ เธอเดินทางมาที่บ้านของทั้งคู่ พอมาถึงก็ตกใจในความใหญ่โตของที่นี่ ก็เริ่มแข่งกันทำเมนูริซอตโต้ มีสายของแรบบิทโทรเข้ามาซึ่งไรอันก็เห็นแต่ไม่ได้รับสายพอทั้งคู่ทำเสร็จก็ให้เธอปิดตาชิมเพื่อตัดสินว่าจานไหนอร่อยกว่ากันทั้งคู่ยืนดูอย่างตั้งใจเธอทึ่งมากที่พวกเขานั้นมีฝีมือจริงซึ่งทั้งสองจานก็อร่อยมากแต่ถ้าให้เลือกหนึ่งจานก็คงจะเป็นจานนี้ไรอันดีใจมากที่เป็นจานของเขาแจ็คพูดขำๆว่าอย่าเพิ่งได้ใจไปเพราะนี่เพิ่งเมนูเดียวทั้งสามคนมาเล่นน้ำในสระด้วยกันเธอกับแจ็คดูเหมือนจะคลิกกันอยู่พอเล่นน้ำเสร็จก็มานั่งดื่มคุยกันเล็กน้อยแล้วแจ็คก็บอกกับเขาว่าเจอกันพรุ่งนี้ไรอันที่ทำอาหารเสร็จเลยบอกราตรีสวัสดิ์กับทั้งคู่เช้าวันถัดมาเขาตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงแจ้งเตือนบนมือถือเป็นแรบบิทที่รู้ว่าเขาหนีออกนอกประเทศไปแล้วและให้เวลาแค่สามวันไม่อย่างนั้นจะตามหาเขาจนเจอแน่นั่นทำให้เขารู้สึกเครียดกับเรื่องนี้มากออกมาดื่มกาแฟที่ห้องนั่งเล่นไรอันทึ่งมากที่เพื่อนมาถึงจุดนี้ได้แจ็คบอกว่าเขาก็แค่ไหลไปตามน้ำเท่านั้นพอเขาฟังแล้วก็รู้ว่าคงเป็นความลับที่เพื่อนไม่สามารถบอกได้เขาบอกว่าใช่ก่อนจะขอตัวออกไปทำธุระก่อนระหว่างที่ไรอันอยู่บ้านคนเดียวก็เดินเข้ามาสำรวจห้องของแจ็คมองไปเห็นแล็ปท็อปที่เปิดไว้อยู่เลยเข้าไปแอบดู browsing history จนเจอกับเว็บไซต์ของธนาคารแจ็คไม่ระวังที่ให้เว็บจำ username กับ password เอาไว้จนเขาล็อกอินเข้ามาได้แล้วก็ต้องตกใจเพราะเพื่อนนั้นมีเงินฝากในธนาคารหนึ่งล้านเจ็ดแสนปอนด์หรือประมาณเจ็ดสิบแปดล้านบาทแล้วเขาก็รีบกดเคลียร์ประวัติการเข้าเว็บทิ้งก่อนจะปิดแล็ปท็อปลงเวลาได้ล่วงเลยผ่านไปจนแจ็คกลับมาที่บ้านเขาลงมาจากรถพร้อมกับของที่ซื้อมาจากในเมืองหลังจากทานอาหารเสร็จเขาก็ถามแจ็คว่าทุกอย่างโอเคไหมแจ็คนิ่งไปพักหนึ่งบอกว่าเขาใช้เวลาทั้งวันกับผู้คนยากจนในเมืองที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนและยังต้องไปสร้างปัญหาให้กับคนพวกนั้นอีกด้วยก็ตั้งใจฟังสิ่งที่เพื่อนเล่าแจ็คขำที่เขาเริ่มอ่านหนังสือได้แล้วจากแต่ก่อนที่เขานั้นเรียนมาน้อยและไปเจอคำหนึ่งในหนังสือที่บอกว่าผลตอบแทนมักจะสอดคล้องกับความโหดร้ายอยู่เสมอเขารู้สึกว่าโลกนี้มันบิดเบี้ยวขึ้นทุกวันมันเต็มไปด้วยความโลภและความเห็นแก่ตัวนี่ก็ผ่านมาสิบปีแล้วที่เขาได้ทำงานนี้ด้วยตัวคนเดียวและดีใจมากที่ได้มาเจอกับเขาที่นี่ซึ่งไรอันก็ดีใจที่ได้เจอเหมือนกันเช้าวันถัดมาไรอันตื่นมาสูดอากาศข้างนอกแต่พอเขาเดินมาที่ทางเดินก็ช็อกมากที่พบว่าแจ็คได้จบชีวิตตัวเองไปแล้วเขาตกใจมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นทรุดลงกับพื้นนั่งปรับอารมณ์อยู่ครู่หนึ่งแล้วกลับมาดูร่างของเพื่อนที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งเขาออกมานั่งคิดว่าจะจัดการเรื่องที่เกิดขึ้นยังไงตัดสินใจนำพลาสติกมารองที่พื้นก่อนจะตัดเชือกให้ร่างหล่นลงมานำมือมาแตะแล้วพูดขอโทษเข้ามาเปิดแล็ปท็อปแต่พบว่าติดรหัสผ่านเข้าเครื่องไปแล้วเลยหาข้อมูลวิดีโอบนอินเทอร์เน็ตในการรีเซ็ต password จนเข้ามาได้สำเร็จแต่เขาได้เคลียร์ประวัติการเข้าเว็บไปแล้วเลยทำให้จำรหัสผ่านธนาคารไม่ได้เขาหันมาดูกระเป๋าสตางค์ของเพื่อนและติดต่อไปยังธนาคารโดยสวมรอยเป็นแจ็คเพื่อให้ธนาคารรีเซ็ตรหัสผ่านให้ซึ่งก็ถูกสอบถามข้อมูลหลายอย่างเช่นอีเมลซึ่งเขาอ้างว่าอีเมลเดิมไม่ได้ใช้แล้วและขอเปลี่ยนเป็นอันใหม่แทนธนาคารถามรหัสสี่หลักรวมถึงนามสกุลเดิมของคุณแม่เขาอ้างว่ามีปัญหาเรื่องความทรงจำจากอุบัติเหตุเลยทำให้ลืมธนาคารเลยแนะนำให้เขามาที่สาขาเพื่อยืนยันตัวตนโดยใช้ใบขับขี่หรือพาสปอร์ตก็ได้ซึ่งต้องกลับมาทำที่ประเทศอังกฤษเท่านั้นเพราะไม่มีสาขาที่ประเทศอื่นเขาหาวิธีทำใบขับขี่ปลอมผ่าน Search Engine ที่ไม่แชร์ข้อมูลส่วนตัวจนเจอกับเว็บเถื่อนบน Dark Web ที่รับทำให้มากมายนำกล้องมาถ่ายรูปหน้าตรงพื้นขาวกรอกข้อมูลรายละเอียดให้เหมือนกับของแจ็คพอทำเสร็จระบบก็แจ้งว่าจะจัดส่งให้ในสามวันเช็คสายการบินเพื่อจองตั๋วไปลอนดอน Rabbit ส่งข้อความเข้ามาซึ่งเป็นรูปแอบถ่ายคุณแม่ของเขา พร้อมกับบอกว่าให้เวลาอีกแค่สองวันเท่านั้นเขารีบตอบกลับไปว่าขอเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์และจะเพิ่มให้อีก สองหมื่นห้าพัน เหรียญหรือเป็นเงินประมาณ เก้าแสน บาทซึ่งปลายทางก็ต่อรองที่สองล้านนั่นทำให้เขารู้สึกเครียดมากเขานำร่างของแจ็คไปยังบ่อน้ำห่อด้วยถุงดำและถ่วงด้วยดัมเบลและปล่อยให้ร่างของเพื่อนจมลงที่นั่นหลังจากนั้นก็ขึ้นมานั่งด้วยความเหนื่อยล้าเขาเข้ามาในเมืองลองนำที่อยู่ของแจ็คไปค้นหาในระหว่างที่ดูที่อยู่ของเพื่อนแรบบิทก็ส่งข้อความเข้ามาขู่ให้โอนเงินสองล้านมาซะไม่อย่างนั้นแม่ของแกไม่รอดแน่เขาพยายามต่อรองขอเป็นสุดสัปดาห์นี้และจะเพิ่มให้เป็นสี่ล้านบาทซึ่งแรบบิทก็ไม่เชื่อและให้ deadline แค่คืนพรุ่งนี้ต้องโอนมาสองล้านถ้าไม่ทำตามที่บอกแม่ของเขาจะโดนจัดการอย่างแน่นอนในระหว่างที่ขับรถก็พยายามโทรยืมเงินเพื่อนที่ชื่อเควินโดยบอกว่าจะคืนให้สามเท่าแต่เพื่อนก็ปฏิเสธและห่วงว่าเขาควรหยุดเล่นพนันได้แล้วพอกลับมาถึงบ้านก็พบว่ามีรถคันหนึ่งจอดอยู่ที่นี่เขาลงมาจากรถมองดูรอบๆเดินเข้ามาในบ้านก็พบกับหญิงคนหนึ่งที่ชื่อเอโมจีนพร้อมกับชายอีกคนที่ชื่อมอริสเขาหันมาพูดทักทายเธอหันมาเหมือนกันแต่เรียกเขาว่าแจ็คด้วยความที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเธอเลยเข้าใจผิดคิดว่าไรอันคือแจ็คนั่นเองเขานิ่งไปพักหนึ่งและเล่นตามน้ำสวมรอยว่าเขาคือแจ็คทุกคนทักทายกันเธอถามว่าทุกอย่างโอเคไหมวัตถุดิบเมนูต่างๆเขาอ้างว่าได้เตรียมไว้บางส่วนแล้วแต่เมนูยังไม่ได้สรุปว่าจะทำอะไรพอเธอได้ยินแบบนั้นก็โอเคและดีใจที่ได้ร่วมงานกับเขาเขาขอคุยกับเธอเรื่องค่าจ้างซึ่งเธอก็โอเคและอ้างว่าเขาเปิดหลายบัญชีไปหน่อยเลยอาจจะขอเบิกล่วงหน้าก่อนบางส่วนในครั้งนี้และจำไม่ได้ว่าเราตกลงกันไว้ที่เท่าไหร่เธอฟังแล้วก็ไม่มีปัญหาและบอกว่างานนี้เราตกลงกันไว้ที่ สามแสน เหรียญสหรัฐหรือประมาณสิบล้านบาทเขาเลยขอเบิกล่วงหน้าก่อนสองล้านซึ่งเธอก็หยิบมือถือมาโอนให้เขาเดี๋ยวนั้นเลยพร้อมกับส่งรหัสยืนยันการโอนมาให้แล้วเขาก็ส่งรหัสการโอนนั้นให้รับบิดทันทีทำท่ายืนเครียดอยู่ตรงนั้นครู่หนึ่งจนทั้งคู่สังเกตเห็นกลับมานั่งที่เก้าอี้เธอถามย้ำว่าวัตถุดิบเตรียมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแล้วอยากรู้ว่าเขาเลือกมาจากไหนเป็นอะไรยังไงแน่นอนว่าเขาไม่รู้ว่าเธอหมายถึงอะไรเลยเนียนถามว่าแขกมาทั้งหมดกี่คนและทานกี่คอร์สรวมทั้งหมดกี่มื้อเพราะเขาอยากรอเจอกับเธอก่อนและยังไม่ได้เตรียมวัตถุดิบเธอทำหน้าแปลกใจอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่ามีแขกห้าคนสี่คอร์สทานมื้อเดียวและไม่เข้าใจว่าทำไมเขายังไม่พร้อมเพราะดินเนอร์คือวันพรุ่งนี้แล้วและอยากรู้ว่าวันวันหนึ่งเขาทำอะไรไปบ้างเขาอ้างว่าพูดภาษาสเปนไม่ได้เลยลงเอยโดยการไม่ได้ทำอะไรเลยนั่นทำให้เธอฟังแล้วก็นิ่งไปพักหนึ่งสลับมาที่โบสถ์ในเมืองทุกคนนั่งรถมาด้วยกันเธอบอกว่าวัตถุดิบจะต้องไม่ใช้สารเสพติดหรือควบคุมน้ำหนักมากเกินไปเธอคิดว่ากลุ่มคนที่เคร่งศาสนาน่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีแต่วันนี้สายไปแล้วเลยขอให้ทั้งคู่มาพรุ่งนี้อีกทีและเธอต้องการเหยื่อสองคนพอเขาได้ยินแบบนั้นก็ไม่คิดว่าวัตถุดิบที่ใช้ปรุงจะออกมาเป็นแบบนี้ซึ่งเธอก็บอกว่าใช่ที่ให้หามาสองคนเพราะต้องเผื่อไว้เขาหลุดพูดออกมาว่าทำไม่ได้แน่เธอฟังเสร็จก็ไม่เข้าใจเพราะนี่คืองานของเขาอยู่แล้วเธอได้ยินข้อมูลจากเอกสารการประเมินว่าแจ็คมีปัญหาด้านความคิดอยู่บ้างแต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นหนักขนาดนี้พร้อมกับบอกตรงๆว่าทำเมนูของเขาออกมาธรรมดาเกินไปชีวิตของเขาก็คงจบลงที่นี่เขานิ่งไปพักหนึ่งแล้วพยักหน้าอย่างเข้าใจกลับมานั่งเครียดในค่ำคืนนั้นมอริสสงสัยว่าทำไมถึงมีกระเป๋าเสื้อผ้าอยู่ในทั้งสองห้องไรอันอ้างว่าเป็นของเขาเองพอดีจะย้ายห้องแต่ยังทำไม่เสร็จเขานำกระเป๋าออกมาหยิบกุญแจรถในเวลาตีสองออกมามองที่ห้องรับแขกก็ไม่เห็นใคร ลองแอบดูอีกทางก็ไม่เจอแต่พอจะเดินออกมาก็ต้องหยุดเพราะมอริสยังนั่งเล่นอยู่ไม่ได้เข้านอนรวมถึงอิโมจีนด้วยและถามว่าดึกดื่นป่านนี้จะออกไปไหนเขาอ้างว่านอนไม่หลับและรู้สึกหิวน้ำเธอเลยยื่นแก้วน้ำให้กับเขาและเล่าว่าลูกค้ายอมจ่าย หนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญต่อหนึ่งมื้อหรือประมาณห้าสิบสี่ล้านบาทอาจจะฟังดูเยอะแต่ก็มีเรื่องที่ต้องเสี่ยงมากมายเช่นกันมีคนสูญเสียเฉลี่ยประมาณห้าสิบคนต่อปีสำหรับงานนี้ไม่รวมงานเก็บกวาดผู้ที่เข้ามาขัดขวางอีกประมาณยี่สิบห้าคนรวมแล้วก็เจ็ดสิบห้าคนและทำเงินได้มากกว่าหนึ่งร้อยล้านเหรียญหรือประมาณ สามพันหกร้อย ล้านบาทเราจะดึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรหรือประมาณสามร้อยหกสิบล้านบาทคืนกลับสู่สังคมเช่นสนับสนุนชาวไร่กลุ่มแรงงานหรือพัฒนาระบบสาธารณูปโภคต่างๆอย่างระบบบำบัดน้ำเสียในชุมชนเป็นต้นเราไม่ได้ทำแบบนี้กับทุกคนบนโลก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ถึงเลยด้วยซ้ำถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ที่มีพนักงานเสียชีวิตมากกว่าหนึ่งร้อยคนต่อปีชาวไร่ชาวนาก็เสียชีวิตกว่าสองร้อยห้าสิบคนต่อปีอาชีพแรงงานอื่นก็มองคนเหมือนผักปลาเช่นกันนี่ยังไม่รวมสงครามแย่งชิงอำนาจอีกพอเขาดื่มน้ำเสร็จแล้วก็คืนแก้วให้เธอโดยไม่ได้พูดอะไรเช้าวันต่อมามอริสเขามาปลุกไรอันตามที่นัดกันไว้เมื่อทั้งคู่มาถึงที่โบสถ์เขาก็ถามไรอันว่าให้ชี้มันเลยจะเลือกใครไรอันเครียดมากแต่ก็ไม่มีทางเลือกผมมองไปรอบๆจนเห็นหญิงชราเดินคู่กับหญิงสาวเลยชี้ไปทางนั้นซึ่งเขาก็เห็นด้วยและเริ่มขับรถตามทั้งคู่ไปอย่างช้าๆเขารู้สึกว่าหญิงชราไม่น่าจะไหวและเราต้องการสองคนไรอันบอกว่ารู้ใช่ไหมว่าความกลัวและความเครียดจะมีผลต่อคุณภาพของวัตถุดิบซึ่งเขาก็บอกทันทีว่าทำไมจะไม่รู้เพราะนี่คืองานที่เขาทำอยู่ประจำพวกเหยื่อจะไม่มีทางรู้ตัวด้วยซ้ำในจังหวะที่เขาจัดการรถยนต์ค่อยๆขับมาตามเส้นทางทั้งคู่ลงจากรถที่สะพานแห่งหนึ่งก็พบว่าหญิงสองคนนั้นได้หายตัวไปแล้วทั้งสองคนเดินเข้ามาในเมืองพยายามมองดูรอบๆชายที่ชื่อโฮเซ่สังเกตเห็นทั้งคู่ก็ถามว่ากำลังตามหาอะไรอยู่หรือเปล่าเขารู้จักแถวนี้ดีเผื่อพอจะช่วยอะไรได้มอริสหันมามองไรอันเหมือนรู้กันว่าจะเปลี่ยนแผนซึ่งเขาก็ได้แต่พยักหน้าตามนั้นเขาเลยอ้างว่ารถเสียอยู่ทางโน้นพอจะซ่อมให้ได้หรือเปล่าซึ่งโฮเซ่ก็ยินดีช่วยโดยขอแลกกับค่าจ้างก็ชวนคุยไปด้วยระหว่างที่เดินมาทำให้รู้ว่าโฮเซ่นั้นเล่นฟุตบอลอยู่เป็นประจำและบอกว่ารถมันมีเสียงแปลกๆอยู่ข้างใต้ก็จะให้ไรอันลองสตาร์ทแล้ววานโฮเซ่มุดไปใต้ท้องรถเพื่อฟังเสียงดูพร้อมกับยื่นเงินจำนวนหนึ่งให้หยิบกุญแจให้ไรอันเขาเริ่มสตาร์ทรถโฮเซ่มุดลงไปข้างใต้เขาหยิบที่เก็บเสียงมาสวมที่ปืนและถามว่าได้ทานอาหารเพื่อสุขภาพบ้างหรือเปล่าซึ่งเขาก็ตอบว่าทานเป็นประจำและก้มตัวลงมายิงจนทำให้เขาสิ้นใจไปทันทีไรอันถามว่าจะเอายังไงต่อผมบอกว่าดึงตัวมันออกมาแต่จู่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ชื่อกาโยก็เดินเข้ามาหาทั้งคู่ก็รีบเตะขาของโฮเซ่ให้หลบเข้าไปตำรวจถามว่าพวกเขามาทำอะไรกันเขาบอกว่ามาสำรวจพื้นที่เพื่อสร้างโรงแรมและหันไปชี้ไรอันว่าชายคนนี้คือสถาปนิกตำรวจดูไม่เชื่อและถามว่าเขาขับรถสะกดรอยตามสองคนนี้ทำไมเขารีบปฏิเสธว่าไม่ได้ทำแบบนั้นพร้อมกับยื่นนามบัตรให้ซึ่งโชคดีที่ตำรวจเชื่อพวกเขาและปล่อยตัวไป ทั้งคู่รอดมาได้อย่างหวุดหวิดและกำลังขับรถกลับพอมาถึงเธอก็เข้ามาถามว่าได้เหยื่อแค่หนึ่งคนหรอผมบอกว่าใช่เพราะมีปัญหากับตำรวจอยู่นิดหน่อยทั้งคู่ช่วยกันนำร่างออกมาและพาไปยังห้องใต้ดินพอมาถึงก็จัดการดึงร่างขึ้นไรอันยืนทำอะไรไม่ถูกพอเธอเห็นเขาเป็นแบบนั้นก็ไม่เข้าใจว่ารออะไรอยู่เวลาก็ใกล้เข้ามาแล้วก็ไม่มีทางเลือกเลยเริ่มจัดการให้เลือดออกมาจนหมดก่อนพอเธอเห็นแบบนั้นก็พอใจมากและเตือนว่าเขามีเวลาแค่ห้าชั่วโมงเท่านั้นหลังจากจัดการทุกอย่างเสร็จแล้วก็ช่วยบอกเมนูมาด้วยพอพูดเสร็จทั้งคู่ก็เดินออกไปเธอโทรประสานงานกับเอเจนซี่และยังดูความเรียบร้อยของสถานที่อีกด้วยเวลาได้ล่วงเลยผ่านไปเขาจัดการร่างของโฮเซ่จนเสร็จมอริสพูดทักทายว่าทุกอย่างโอเคใช่ไหมพร้อมกับบอกว่ามีจดหมายมาส่งเลยวางให้บนเตียงแล้วทั้งคู่ก็แยกย้ายกันเขาเข้ามาจุดเตาแก๊สที่หม้อต้มขนาดใหญ่ก่อนจะนำเนื้อบางส่วนที่เตรียมไว้ออกไปไรอันเข้ามาอาบน้ำเขายังรู้สึกแย่มากที่ต้องมาทำอะไรแบบนี้พอเปิดกล่องพัสดุก็พบว่ามันคือเครื่องประดับของจีนซึ่งซ่อนใบขับขี่ปลอมไว้ข้างใต้ก็รีบเก็บของใส่กระเป๋าแล้วนั่งคิดว่าจะเอายังไงต่อดีระหว่างที่อิโมจีนกำลังดูงานตกแต่งเขาก็อาศัยจังหวะนั้นแอบเดินออกมาคนงานหลายคนมองดูเขาด้วยความสงสัยจนมาถึงรถในที่สุดเขารีบสตาร์ทรถแล้วขับออกไปทันทีหันหลังมาดูจนไม่ทันระวังด้านหน้าและชนเข้ากับคนงานจนทำให้รถพุ่งไปที่ก้อนหินขับต่อไม่ได้ก็รีบลงมาดูคนที่โดนชนซึ่งเขาก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากและรีบเดินออกไปมอริสเข้ามาดูและถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขาอ้างว่าเบรกมือมันเสียและเห็นรถไหลเลยรีบเข้ามาหยุดแต่มอริสก็เตือนว่านายรู้ใช่ไหมว่าถ้าหนีพวกนั้นจะตามนายเจออยู่ดีเขาฟังแล้วก็พยักหน้าเข้าใจเรื่องนี้ทั้งคู่พูดคุยกันระหว่างเข็นรถกลับทำให้เรารู้ว่ามอริสทำงานนี้มาเกือบห้าปีแล้วเขาไม่ได้รู้สึกผิดอะไรในสิ่งที่ทำและถามกลับว่าตอนกินเบคอนนายเสียใจให้กับพวกหมูบ้างหรือเปล่าเขาชอบงานนี้ที่มีคนคอยระวังหลังให้ตลอดแถมยังได้ท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆและเคยมีเชฟคนหนึ่งที่ชื่อเกรตาที่ได้รับอนุญาตให้ออกจากงานนี้ได้เขาบอกว่าเธอเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับงานมากเอเจนซี่เคยจะให้โบนัสแต่เธอไม่รับและขอเปลี่ยนเป็นอยากพบกับเอเจนซี่แทนซึ่งเธอก็ได้รับสิ่งนั้นหลังจากนั้นหนึ่งเดือนเขาก็ได้รับอีเมลแจ้งว่าเกรตาได้ไปเป็นเชฟให้กับครอบครัวมหาเศรษฐีและก็ไม่ได้ข่าวจากเธออีกเลยเขาเข้ามาในครัวและเตรียมมีดบอกกับเอโมจีนว่าจานแรกคือคาปาชิโอและพอโซเลซึ่งเป็นซุปสไตล์เม็กซิกันจานที่สองคือ turnip spaghetti carbonara quail egg yolk และ sage burn noisette จานที่สามคือ Thai bordelaise and beets และจานสุดท้ายเป็นลิ้นซาชิมิตามที่ลูกค้าขอมาเสิร์ฟพร้อมกับแพรซอเบจะฟังเมนูทั้งหมดก็โอเคมากและแนะนำมาเรียกับโรเบโตมาเป็นผู้ช่วยซึ่งเหลือเวลาอีกสามชั่วโมงในการเสิร์ฟจานแรกรถยนต์คันแรกมาถึงมอริสลงมาจากรถต้อนรับแขกสองคนแรกและพาเดินเข้าไปในบ้านอิโมจีนผู้ต้อนรับทั้งคู่จะเดินเข้ามาหยิบไวน์และเข้ามาดูในครัวว่าทุกอย่างโอเคไหมซึ่งเขาก็บอกว่าโอเคแต่มี staff คนหนึ่งวิทยุก็มาแจ้งว่ามีตำรวจมาที่หน้าบ้านเธอคิดอยู่พักหนึ่งแล้วบอกให้เชิญตำรวจเข้ามาข้างในพอออกมาก็พบกับเจ้าหน้าที่กายโยที่ไรอันกับมอริสเคยเจอพร้อมกับนักสืบที่ชื่อรุยเขาขอโทษที่มารบกวนกลางดึกแต่อยากพบกับชายที่ชื่อมอริสเธอบอกว่าเขาไม่อยู่เพราะขับรถออกไปรับแขกเขาได้ยินแบบนั้นเลยขอเข้าไปดูข้างใน ซึ่งเธอก็โอเค เธอบอกว่าวันนี้มีงานจัดเลี้ยงพิเศษขึ้นที่นี่ และบอกว่าแขกที่มาตั้งใจจะลงทุนสร้างโรงแรมในเมืองนี้ เธอเชิญทั้งคู่นั่งลง เขายื่นรูปชายที่ชื่อโฮเซ่ให้ดู และบอกว่าเขาได้หายตัวไป เท่าที่รู้คือเขาได้คุยกับมอริสกับชายอเมริกันอีกคนก่อนจะหายตัวไป เขายินดีที่จะรอเพราะโซฟานี่ก็นั่งสบายดี เธอฟังแล้วก็บอกว่าดินเนอร์ครั้งนี้สำคัญกับพวกเธอมาก และอยากรู้ว่าทำไมเขาถึงคิดว่าชายคนนี้จะหายตัวไป เขาอาจจะหนีเที่ยวตามประสาวัยรุ่นก็ได้ นักสืบไม่ได้สนใจและยืนยันที่จะรอ และบอกว่าโฮเซ่นั้นเป็นหลานของเขาเอง ซึ่งโฮเซ่ก็มีลูกสาวและกำลังจะเข้าพิธีล้างบาปเลยเชื่อว่าเขาไม่มีทางหนีเที่ยวแน่ พร้อมกับถามถึงชายอเมริกันอีกคนว่าอยู่ที่ไหนเธอเลยพาพวกเขามาเจอกับไรอันในครัว ยิ่งรู้ว่าเขาเป็นสถาปนิกแต่กลับทำอาหารเป็นก็สนใจมาก พร้อมกับถามความรู้ด้านสถาปนิกหลายอย่าง เขาตอบถูกบ้างผิดบ้างแต่ก็เหมือนจะผ่านไปได้ด้วยดี ไรอันยังพูดถึงเรื่องที่หญิงสองคนนั้นคิดว่าพวกเขาสะกดรอยตาม และบอกว่าเขานั้นไม่ได้สังเกตพวกเธอเลยด้วยซ้ำนักสืบยื่นรูปโฮเซ่ให้ดูเขารับมาดูครู่หนึ่ง และบอกว่าไม่รู้จัก แต่ทำให้นึกถึงเพื่อนเก่าของเขาคนหนึ่งที่ได้จากไปแล้ว พอเขาได้ยินแบบนั้นก็พูดแสดงความเสียใจ ในระหว่างที่คุยกันกาโยรู้สึกว่าซุปนี่กลิ่นดีมาก แต่ก็แปลกในเวลาเดียวกันเลยอยากรู้ว่าใส่เนื้ออะไรลงไปบ้าง เขาบอกว่าใส่ไปหลายอย่างก็มีหมูกับเนื้อแกะ ส่วนน้ำซุปก็เป็นกระดูกไก่ท่ามกลางอิโมจีนที่เฝ้าดูการตอบคำถามของเขา นักสืบขอโทษที่เข้ามาวุ่นวายในงานเลี้ยง แต่เขาจำเป็นต้องคุยกับมอริสจริงๆ พอเธอรู้ว่าพวกเขาไม่ได้ทานอะไรเลยนอกจากมื้อเช้าและอยากให้ไรอันแบ่งซุปให้ทั้งคู่ชิมดูในระหว่างที่รอเธอรีบเดินมาหาแขกและแจ้งว่าชายที่เขามานั้นเป็นตำรวจ โดยอยากให้พวกเขาช่วยเล่นละครว่าเป็นนักลงทุนที่อยากจะสร้างโรงแรมที่นี่ ซึ่งพวกเขาก็เข้าใจสถานการณ์และยินดีให้ความร่วมมือเธอเดินกลับมาในครัวก็ชมไรอันว่าทำอาหารได้อร่อยมาก ซุปนี่อร่อยที่สุดเท่าที่เขาเคยทานมาเลย พร้อมกับขออนุญาตชาร์จมือถือ ซึ่งเธอก็ยินดี มีเสียงของแขกอีกกลุ่มเดินเข้ามาก็เลยขอตัวไรอันออกมาข้างนอกครู่หนึ่ง แล้วบอกว่าปกติถ้ามีตำรวจเข้ามาวุ่นวายในงาน เราจะแก้ไขปัญหาโดยเลือกหนึ่งในสามบทบาทคือ หนึ่ง ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ สอง ธุรกิจภาพยนตร์ และ สาม ธุรกิจท่องเที่ยวที่ต้องมี สาม อย่างเพราะลูกค้าจะได้จำกัดบทบาทให้ไม่มากจนเกินไป ซึ่งแปลกใจที่เหมือนเขายังไม่รู้เรื่องนี้ และบอกว่าเขานั้นตอบคำถามของนักสืบในเรื่องสถาปนิกได้แย่มาก รวมถึงย้ำให้เขาลุยสถานการณ์นี้ให้รอดไปด้วยกัน การเสิร์ฟจานแรกเริ่มต้นขึ้น มอริสปฏิเสธว่าเขาไม่เคยเห็นโฮเซ่เลย เอโมจีนเดินเข้ามาถามว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม เขานึกขึ้นได้เรื่องที่เธอบอกว่าโฮเซ่อาจจะหนีเที่ยวตามประสาวัยรุ่น เพราะมีเหตุการณ์ที่คล้ายกันเกิดขึ้นแบบนี้เลย ทุกๆ เก้า เดือนจะมีคนหนุ่มสาวหายตัวไป หนึ่งถึงสอง คนโดยไม่มีการบอกล่วงหน้า หลังจากนั้นไม่กี่สัปดาห์จะมีจดหมายหรืออีเมลจากพวกเขาที่ส่งมาบอกว่าได้เดินทางมาลองใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ หรือบางครั้งก็ย้ายไปอยู่ประเทศอื่นกันเลย ซึ่งมันดูคล้ายกับสิ่งที่เธอพูดก่อนหน้านี้มาก ถึงเมืองนี้จะอยู่นอกเขตพื้นที่การทำงานของเขา แต่การหายตัวไปของหลานทำให้เขามีเหตุผลที่จะอยู่ต่อ พร้อมกับเดินมายังแขกห้าคนที่กำลังทานอาหารกันอยู่ ก็ยื่นรูปและแจ้งเรื่องหลานชายที่หายตัวไป ซึ่งทุกคนก็บอกว่าไม่รู้จักเพราะพวกเขามุ่งหน้ามาที่นี่ทันทีโดยไม่ได้แวะที่ไหนและอยากรู้ว่าทำไมถึงคิดว่าพวกเขาจะรู้เรื่องนี้ก็ตอบว่ารู้สึกแปลกที่เห็นสถาปนิกทำอาหารฝีมือระดับเชฟรวมถึงเรื่องราวการหนีออกจากบ้านของกลุ่มวัยรุ่นที่บังเอิญตรงกันเธอเลยพูดว่ายินดีที่จะให้ความร่วมมือทุกอย่างตามที่เขาต้องการพอเขาฟังแล้วก็ขอบคุณสำหรับค่ำคืนนี้แต่ในจังหวะที่จะกลับชายนั่งหัวโต๊ะที่ชื่ออากิระก็เชิญเขามาร่วมโต๊ะด้วยกันบ้านนี้ก็ใหญ่โตถ้าเขาต้องการพักสักคืนก็ยังได้พอเธอได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเล็กน้อยนักสืบรุยตอบรับคำเชิญอย่างไม่ลังเลและนั่งลงที่หัวโต๊ะอีกฝั่งทันทีเธอเดินมาขอคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวเขาถามว่าเธอเคยแต่งงานมาก่อนหรือเปล่าซึ่งเธอก็บอกว่าไม่ส่วนเขานั้นแต่งงานมาแล้วยี่สิบสองปีและสิ่งที่เขาทำมาตลอดก็คือการนอกใจภรรยาสำหรับเขาแล้วความรู้สึกสุดยอดที่สุดของการนอกใจคือความตื่นเต้นที่ต้องทำยังไงไม่ให้ภรรยาจับได้เธอฟังแล้วก็เกรงว่าแขกคนอื่นจะไม่ได้เห็นด้วยที่เขาทำแบบนี้ซึ่งเขาก็บอกไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเขาจะจัดการเองพอพูดจบเขาก็เดินออกไปมอริสเดินเข้ามาและบอกกับเธอว่าไรอันมีแขกมาหาซึ่งเป็นหญิงคนหนึ่งที่อ้างว่าเป็นเพื่อนนั่นทำให้เธอแปลกใจมากพอจะเดินออกมาก็พบกับอเลสเธอแนะนำตัวว่าเป็นเพื่อนของแจ็คพอรู้ว่ามีงานเลี้ยงก็ไม่ได้อยากรบกวนแต่แค่มาทักทายเท่านั้นซึ่งเอโมจีนก็ไม่สะดวกให้เธอเข้ามาเธอเลยขอเข้าห้องน้ำสักหน่อยเพราะอั้นไม่ไหวแล้วอิโมจีนฟังแล้วก็ไม่มีทางเลือกเลยต้องให้เธอเข้ามาข้างในเดินเข้ามาเรียกไรอันว่าแจ็คและบอกว่ามีแขกมาหาพอเขาหันมาเห็นว่าเป็นอลิสก็ตกใจมากอิโมจีนให้เวลาทั้งคู่คุยกันและรีบพาอลิสออกไปจากที่นี่ซะพอเธอเดินออกไปแล้วอลิสก็สงสัยว่าทำไมทุกคนเรียกเขาว่าแจ็คไรอันอธิบายสั้นๆว่าเขามาทำงานแทนแจ็คเรื่องมันซับซ้อนซึ่งพอเธอฟังแล้วก็สงสัยแต่ไม่ได้พูดอะไรต่ออิโมจีนเดินสวนกับเจ้าหน้าที่กายโยที่ขอตัวกลับก่อนซึ่งเธอก็บอกลาเขาอลิสสงสัยเรื่องตำรวจรวมถึงที่เขาสลับชื่อกับแจ็คเธอรู้สึกหิวจนหยิบเนื้อที่จานมากินจนเขาต้องตำหนิเธอออกไปสลับมาที่โต๊ะอาหารนักสืบรุยอยากรู้ว่าลงทุนทำโรงแรมแล้วถ้าเกิดมันไม่รุ่งขึ้นมาจะทำยังไงอากิระบอกว่าความเสี่ยงนั่นแหละที่เป็นส่วนสำคัญที่สุดเขาเชื่อว่าชีวิตที่ไม่มีความเสี่ยงนั้นก็ไร้ซึ่งความหมายอลิสยังคงเซ้าซี้ถามไรอันหลายอย่างเริ่มรำคาญบอกว่าอาหารมื้อนี้สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาพร้อมกับบอกให้เธอนั้นกลับไปได้แล้วเธออยากรู้ว่าแจ็คนั้นหายไปไหนเขาตอบว่าแจ็คกลับอังกฤษไปแล้วและไม่รู้จะมาอีกเมื่อไหร่พอเธอได้ยินแบบนั้นก็โอเคเตรียมจะกลับแต่ระหว่างที่เข้ามากอดลาเกิดสังเกตเห็นเขาใส่นาฬิกาของแจ็คเขาบอกว่านี่เป็นสิ่งที่แจ็คให้เขาก่อนจะกลับไปอังกฤษพอเธอได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มให้ก่อนจะรีบเดินออกไปเธอเจอกับอีโมจีนระหว่างทางเลยโบกมือทักทายพอมาถึงที่รถก็พบว่ารถนั้นสตาร์ทไม่ติดมอริสเดินเข้ามาหาเขาเคาะที่กระจกแล้วถามว่ารถสตาร์ทไม่ติดหรือเปล่าซึ่งเธอก็ตอบว่าใช่ staff นำคอร์สมาเสิร์ฟให้นักสืบรุยแขกคนหนึ่งที่ชื่ออาวินอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับโฮเซ่กันแน่พวกเขาฟังแล้วก็บอกว่ากลัวจะเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นเหมือนกันอาวินได้ยินแบบนั้นก็หลุดขำในคอเล็กน้อยระหว่างที่จิบไวน์นั่นทำให้นักสืบสังเกตเห็นท่าทีของเขา ลีน่าเลยพูดขอโทษแทนเพื่อนที่ทำกริยาไม่สุภาพเขาทานสเต็กแล้วรู้สึกว่ามันอร่อยมากท่ามกลางรอยยิ้มของทุกคนบนโต๊ะและบอก staff ให้รบกวนถามเชฟทีว่าเมนูนี้คืออะไรไรอันขอโทษเอโมจีนเรื่องอาเลสเขาอยากขอความช่วยเหลือจากเธอในการติดต่อหาเอเจนซี่เพื่อสิ้นสุดการทำงานนี้เหมือนกับเคสของเกรตาแต่ฟังแล้วก็บอกว่าอีเมลของเกรตาที่มอริสได้รับนั่นคือเธอเป็นคนส่งเองและบอกว่าเกรตาได้เข้าร่วมดินเนอร์ครั้งสุดท้ายไปแล้วแต่ไม่ใช่ในฐานะเชฟพวกเขาได้ยินแบบนั้นก็รู้ทันทีว่าเกรตานั้นไม่รอดและถามว่าไม่มีทางออกจากวงการนี้ได้เลยใช่ไหมซึ่งเธอก็บอกว่าใช่และปลอบใจเขาว่าเมื่อเวลาผ่านไปเดี๋ยวก็ชินไปเองเขาเดินออกมาพร้อมกับเอโมจีนซึ่งทุกคนก็ต่างปรบมือให้และชมว่านี่เป็นมื้อที่เรียกว่าติด top three ได้เลยเขากล่าวขอบคุณทุกคนและขอตัวไปเตรียมของหวานจานสุดท้ายก่อนซึ่งแฟรงกี้ก็หลุดพูดออกมาว่าเป็นลิ้นใช่ไหมมันทำให้นักสืบสงสัยว่าเป็นลิ้นของอะไรเขานิ่งไปพักหนึ่งแล้วบอกว่าเป็นลิ้นหมูซึ่งเป็นส่วนผสมเดียวกันกับเมนูอื่นแต่นักสืบก็ไม่อยากจะเชื่อเพราะรสชาติมันไม่คุ้นเอาซะเลยมอริสบอกอาเลสให้รออยู่ตรงนี้เดี๋ยวอีกห้านาทีเขาจะกลับมารับพร้อมกับเดินมาบอกไรอันว่าเธอคนนี้ไม่ยอมกลับสักทีแถมรถก็ดันมาเสียอีกเขาเลยอาจจะต้องขับไปส่งเธอในเมืองให้เขาโบกมือทักทายพอเป็นพิธีแต่เธอเลือกที่จะเลี่ยงไม่สบตากับเขาไรอันกลับเข้ามาในครัวแต่พอเขาหยิบวัตถุดิบออกมาก็ต้องตกใจเพราะเหมือนว่ามันมีโรคผิวหนังบางอย่างติดมาด้วยพอเธอเห็นแบบนั้นก็เครียดมากเพราะเมนูนี้แขกเป็นคนเลือกวัตถุดิบเองถ้าเราเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นคือซวยกันหมดแน่แต่จู่ๆอาเลสก็เดินเข้ามาบอกว่าเธอเรียกแท็กซี่กลับเองดีกว่าเพราะมอริสดูจะงานยุ่งเลยไม่ไปส่งเธอสักทีเอโมจีนสงสัยว่าเธอไม่มีใครมารับเลยหรือไงซึ่งเธอก็บอกว่าไม่มีเพราะเธอนั้นเดินทางเพียงคนเดียวไรอันนำของหวานมาเสิร์ฟส่วนของนักสืบจะเป็นซอเบต์อย่างเดียวไม่มีซาชิมิพร้อมกับยื่นช้อนให้เขาแล้วทุกคนก็เริ่มทานกันเขาแอบส่งข้อความถึงนักสืบให้ไปเจอกันที่ห้องน้ำตอนนี้เลยนักสืบก็มาตามที่บอกก็เจอกับไรอันที่รออยู่และบอกให้ล็อกประตูพร้อมกับเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังพอนักสืบเชื่อมโยงเรื่องทั้งหมดได้ก็รู้สึกสะอิดสะเอียนจนรีบวิ่งไปอ้วกทันทีเอโมจีนเคาะที่ประตูแล้วถามว่ามีอะไรให้เธอช่วยไหมรีบตะโกนออกไปว่าโอเคดีไม่มีอะไรเธอเห็นเขาออกมาจากห้องน้ำก็ถามด้วยความเป็นห่วงเขาบอกว่าอาจจะไม่ชินกับเมนูพวกเศรษฐีเท่าไหร่พร้อมกับโบกมือขอตัวกลับทุกคนบอกลาเขาอย่างสุภาพเขาเดินมาที่ลานจอดรถมอริสเฝ้าดูอยู่ไม่ไกลพวกเขาเดินไปทางอื่นเขาก็รีบเดินอ้อมไปข้างหลังและตัดมาทางสวนจนเจอกับไรอันทั้งคู่เข้าไปในห้องใต้ดินผมมาถึงผมมองไปเห็นร่างของอาลิสที่นอนหมดลมหายใจไปแล้วและรู้สึกว่านี่มันบ้ามากไรอันบอกว่าพวกนั้นทำเรื่องแบบนี้ไปทั่วโลกเขานำร่างของโฮเซ่ให้ดูเป็นหลักฐานเมื่อเขาเห็นแบบนั้นก็เกือบจะอ้วกออกมาอีกครั้งเขาอยากเรียกกำลังเสริมแต่ดันลืมชาร์จมือถือไว้ในครัวไรอันจะใช้มือถือของเขาโทรแจ้งตำรวจเลยตอนนี้แต่นักสืบบอกว่ากว่าจะมาก็ช้าเกินไปและให้ไรอันไปหยิบมือถือให้เขาจะเร็วกว่าเขาค่อยๆย่องออกมาจากห้องใต้ดินมองไปเห็นแขกทุกคนกำลังยืนคุยกันเลยบอกให้นักสืบรออยู่ที่นี่แล้วเขาจะรีบไปหยิบให้เร็วที่สุดพอพูดเสร็จก็ค่อยๆเดินออกไปทุกคนทักทายและชมในฝีมือของเขาอีกครั้งพร้อมกับบอกว่าแจ้งกับทางเอเจนซี่ไว้แล้วเรื่องให้เขาเป็นเชฟในครั้งถัดไป มอริสสงสัยว่าเขาไปทำอะไรหลบๆซ่อนๆที่ด้านหลัง ซึ่งเขาก็บอกว่าไปสูบบุหรี่มาเอโมจีนชวนเขาเดินไปส่งแขกโดยที่มอริสเริ่มมองดูรอบๆด้วยความสงสัยไรอันแอบเข้ามาในครัวมอริสสังเกตเห็นไฟลอดออกมาจากห้องใต้ดินก็เดินออกมาเจอกับเอโมจีนซึ่งเธอก็บอกว่าทุกคนประทับใจมากนักสืบมองไปรอบๆเพื่อดูว่ามีอะไรที่พอจะใช้ได้เขาได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาเลยคิดว่าเป็นไรอันแต่กลับเป็นมอริสที่ใช้เลื่อยไฟฟ้าเข้ามาจัดการจนเขาสิ้นใจไปไรอันเดินกลับมาที่สวนมุ่งหน้ามาในห้องใต้ดินเขาสังเกตเห็นประตูห้องเก็บของถูกเปิดไว้อยู่พอเดินเข้ามาดูก็พบกับร่างของนักสืบที่สิ้นใจไปแล้วมองไปเห็นมอริสกำลังเปิดเตาแก๊สและบอกว่าเห็นนักสืบกำลังรออะไรบางอย่างอยู่ที่นี่พร้อมกับวานให้เขาเรียกอิโมจีนให้ทีทั้งคู่ช่วยกันยกหม้อต้มและนำมันมาเทที่แม่น้ำช่วยกันเก็บกวาดความเละเทะที่เกิดขึ้นพร้อมกับเขียนอีเมลส่งไปหาน้องสาวของนักสืบที่ชื่อคามิล่าแจ้งว่าเขากำลังอยู่บนเครื่องบินและพบว่าโฮเซ่หลานชายนั้นเกิดไปมีชู้เป็นหญิงสาวจากเมืองโบโกตาเขาเลยต้องเดินทางไปหาโฮเซ่ตามที่อยู่ที่ได้รับมาเพื่อพาหลานชายกลับมาสู่ครอบครัวอีกครั้งซึ่งเป็นอิโมจีนเองที่เขียนข้อความเหล่านี้ไรอันแปลกใจที่เธอรู้อีเมลของนักสืบได้ยังไงซึ่งเธอก็หันมายิ้มให้และบอกว่าเรามีข้อมูลทุกอย่างและจะมีทีมงานในโคลัมเบียเป็นคนกดส่งอีเมลให้เพื่อความแนบเนียนพร้อมกับสังเกตว่าเขาดูเหนื่อยมากในวันนี้ซึ่งเขาก็ยอมรับว่าเป็นแบบนั้นเวลาได้ล่วงเลยผ่านไปเขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้าก็พบกับทั้งคู่ที่ทักทายและกำลังทานมื้อเช้ากันอยู่เธอบอกว่าได้รับอีเมลมากมายจากแขกเมื่อคืนที่กระจายข่าวออกไปหลังจากนี้เราน่าจะยุ่งและรวยขึ้นกว่าเดิมแน่นอนเพราะคงต้องเดินทางไปทั่วโลกอีกหลายที่พร้อมกับโอนเงินที่เหลืออีกเก้าล้านบาทให้เขามอริสเดินเข้ามาแล้วฝัง จี พี เอส เข้าไปในคอของไรอันเธอแปลกใจนิดหน่อยเพราะ จี พี เอส นั้นจะทำงานควบคู่กับชีพจรนั่นแปลว่ามันจะหายไปในกรณีที่เขาเสียชีวิตลงและเขาก็เคยถูกฝัง จี พี เอส ไปแล้วเลยแซวว่านายยังไม่ตายใช่ไหมแจ็คและอยากรู้ว่าเขาจะกลับลอนดอนเลยหรือเปล่าซึ่งเขาก็บอกว่าใช่เธอกับมอริสจะเจอเขาอีกทีในโซนแอฟริกาในเดือนถัดไปก็นั่งมองเธอโดยไม่ได้พูดอะไรซึ่งเธอก็มองมาที่เขาเช่นกันมอริสชวนเขาทานมื้อเช้าด้วยกันแต่เขาไม่หิวเธอโบกมือลารวมถึงมอริสที่บอกลาก่อนจะเตรียมเผารถ staff นำกระเป๋ามาเก็บให้และเขาก็เริ่มออกเดินทางเขานั่งรอ flight ที่บาร์ในสนามบินชายคนหนึ่งทักทายที่เห็นเขาดื่มแต่หัววันและถามว่าเขาพักที่ไหนทำงานอะไรไรอันบอกว่าเขาอยู่ลอนดอนเป็นเชฟให้พวกเศรษฐีที่ต้องเดินทางไปทั่วโลกพอฟังเสร็จเขาก็ทึ่งกับงานของไรอันมากและบอกว่าตัวเองทำงานอยู่ในโรงงานสิ่งทอต้องเดินทางปีละสองครั้งและเลือกพักเฉพาะโรงแรมถูกๆใกล้สนามบินไรอันนิ่งไปครู่หนึ่งและบอกว่างานของนายนั้นดีอยู่แล้วเขายื่นมือมาแนะนำตัวว่าชื่อแบรี่เขานั่งคิดกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตหลังจากนี้แล้วหนังก็จบลงครับ